ร้านใหญ่โจก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นซุปหางวัวรสเด็ดครับผมนี่เลยบรรยากาศในร้านครับ ร่มรื่นร่มรื่น โอ้มีหลายโต๊ะเลยครับ พูดแล้วได้ป้ายการันตีเป็นของดีเมืองอุดรครับผมนี่ร้านใหญ่โจครับ อันนี้เป็นเมนูครับ เมนูและราคา โอ้หมอใหญ่มาเลย ในหามสอง
ธรรมชาติเลยใช่ไหม้
โอ สดบัวๆเลย
เห็นไหม นี่
สุดยอดเลยครับ ตุนมัดมือแล้วเจ้าหมอครับเนี่ย
อันนี้ละครับ
ถ้าหลายก็สองหม้อ
โอ้
ถ้าหลายก็ได้มือละ
อยู่น้ำหางน้ำเหรอครับ
เอาแค่นั้นค่ะ
ครับผม
ถ้ามีหางหลายก็
อย่างนี้ใช่ไหม
เอ๊ะ
ตอนเปื่อยให้กันเด้มัน ที่จริงต้องปล่อยไว้จ้ะ
อืม
หนึ่งสองนี่แหละใช้ได้ไปนะ
นอกจากซุปหางก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นน้ำนะครับอื
ครับ
ว่าชิมเองตุ๋น
ม
กินผู้เดียวบ่นี่
กินผู้เดียวครับ
<laughs>
กินโปมเนี่ย
เออ
อ่า
เออ
อ่ะพิเศษเลย
อ่า
นี่ไหม มะนาวไว้เดี๋ยว
มะนาวมะนาว
วางมะนาวลูกใหญ่มา
นี่แหละครับ ใหญ่โจ
ครับ เรียกว่า
เปิดมาดนปานใดแล้วครับ
เนี่ย เกือบสามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วโอ้เก่าแก่แห้งเป็น
ปีได้
เรียกว่าเปิดตั้งแต่สมัยโทรศัพท์บ่มีเนาะ
ร้าน ครับผม
แล้วเดี๋ยวนี้
คนเพิ่งจะมา
เ
คนมาฮู้จัก
รู้จักตอน
ออ
โทรศัพท์นี่ล่ะ
ครับ
ชอบเปรี้ยวไหมฮะ
เอออีก
เปรี้ยวครับเปรี้ยว
ครับโอเค
คักเลย การันตีของดีเมืองอุดร
ครับ
ค่ะ
สุดยอดครับ
ชิมดูครับ
มาแล้วมาแล้ว จัมโบ้จัมโบ้เลยครับ เดี๋ยวมาลองซิม ซุปครับ ลองซิมซุปบ้าง โอ้ นัวๆเปรี้ยวๆนะครับเนาะ หอมบักนาว โอ้คักคักคัก มาเบิ่งตอนกันก่อน เป็นจังไดซุปหางงัวเนี่ย โอ้ พี่ละครับ หางอีหลีอีหลอ เบิ่งครับเบิ่ง แจ่มๆเลยไอทวนๆเลยครับ ร้อนๆเลยทีเดียวซิมน้ำแล้วซิมตอนแบบที่นี่โอ้ยโอะๆเลย เป้งๆเลยทีเดียวเชียว เว้ย นุ่มละลายไปเลยครับ หายวับเลย ตรงในถ้วยนี่ เขาจะ ตุ๋น ต้มเปื่อยใส่นี่มีมันฝรั่งแบบ มันฝรั่งหวานๆ อืม สิมีหอมเจียวเจียวโรยหน้าหอมๆครับ
ล้างหรือเกาะล้างคะ
แต่ละตอนนี่ สาใจดีบ่ล่ะ บิ๊กๆเลยทีเดียว ตุ๋นจักชั่วโมงครับเฮียโจ
โอ้โดนอยู่ครับ
โดนอยู่เนาะ
แล้วแต่ว่ามันสิเป็นหางงัวน้อยงัวอ่อนงัว
อ
แก่เนี่ยืแล้วแต่จังหวะ
ม ครับ ละลายปึ๊ดเลยสุดยอดขนาด
ก็บางคนเขาก็ซื้อไปฝากกันอยู่ฮอดกรุงเทพพัทยา
อืมใส่ถุงไปเลยมั้ยครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
เพื่อเขาสั่งไปสิบถุงยังเนี่ย เอาไอ้เฮา อ่าเขาเอิ้นว่าอิหยัง ไปเข้าตู้เย็นน่ะนะ
อ๋อครับ ใส่แข็งไป
เออแช่แข็งไว้ก่อน
ครับ
มื้อมาเขามาเอาเขาก็แช่แข็งแล้วก็ส่งเลย
สุดยอดครับสุดยอด ต้นบักใหญ่เลยต้นใหญ่ก็หนาบ้าบอยครับ อือหือ บลูออกจากซองเลยจะสามารถร่อนออกจนเบิดอะ ว้ายคักคักคัก ดึงดึงนี่ครับนี่แค่มองช่วงหนังกับมันเนี่ย หวานไปเลย ละลายฟึบไปเลย เด็ดดีครับ บักพริกบักเขียมันนี่อย่าไปจง สดให้เบิดนี่ครับใส่กับข้าวเจ้าข้าวสวยร้อนๆเข้ากันได้เนี่ย เด็ดเด็ดเลยครับซุปหางงัว บอกได้คำเดียวครับเด็ดแห้งเด็ดครับ สุดจัด ดึงดังดึงดังเลยครับ เปื่อยดีครับ ละลายเป็นบุญเลย อืม เบิ่งตอนนี้ครับ สงสัยสิเป็น เงาหางครับตอนนี้ ตอนใหญ่กว่าหมู่เลย ให้เบิ่งความเปื่อยครับ เราสามารถเคลียร์ดูกออกก็ได้เด้ นี่ครับ ลอนดูออกได้เลยอะ ดึงดังดึงดังคอลลาเจนเต็มสูบเลย เฮ้ย นี่สุดจัด มึงครับดึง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 เลย ละลายเลยครับ ละลายในปาก สุดดีโอ้เหงื่อสัตว์เลยนะครับ น้ำยางนัว โอ้ได้ยกถ้วยสดเลยครับ เหงื่อแตกเหงื่อสัตว์ รสชาติดีออก เผ็ดเปรี้ยวหอม นัว และก็เปื่อย ลงโตสุดๆครับ ตบท้ายด้วยโอเลี้ยงเย็นๆนะครับ น้องสาวคนสวยลูกเจ้าของร้านเป็นเฮ็ดเองนะครับเนี่ย ว้า ชื่นใจครับ ร้านใหญ่โจ อยู่ทางเขาหมู่บ้าน ชัยเจริญนะครับเนาะติดกับเต็นท์รถสมโพธินี่ครับอยู่ถนนมิตรภาพ อุดรครับ เลยบ้านโนนสูงมาหน่อยนึงครับ ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปเด็ดๆแซ่บๆอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับซุปหางงัวโอ้เปื่อยดีเป็นแต่ไหนก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อเป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันครับผม เดี๋ยวเรามาพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้อำลาพาจากไปก่อนสวัสดีครับ